ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บนโต๊ะโลหะนั้น คือร่างของเด็กคนหนึ่ง เด็กที่เขารู้จักดี เพื่อนร่วมห้องของเขาเอง แต่ตอนนี้ร่างนั้นเย็นชา แขนขาถูกเชื่อมต่อด้วยสายไฟและแผงวงจร ดวงตาที่เคยสดใสบัดนี้กลายเป็นแสงสีฟ้าเรียง ไร้ชีวิตไร้จิตวิญญาณ อารุณถอยหลัง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เขาอยากตะโกนแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ทันใดนั้น มือของเด็กคนนั้นกระตุกขึ้น นิ้วเหล็กเย็นเฉียบคว้าแขนอารุณไว้แน่น เสียงกลไกดังขึ้นในห้อง ตรวจจับชีพจรมนุษย์ เริ่มกระบวนการเชื่อมต่อ อารุณพยายามดิ้น แต่ถูกแรงมหาศาลกดลงกับพื้น ชายในชุดสูทสีดำก้าวออกมาจากเงามืด รอยยิ้มบางบนใบหน้าเยือกเย็น ในที่สุด เจ้าก็ถึงเวลาแล้วอารุณ เขาส่งสัญญาณให้เครื่องจักรเริ่มทำงาน แสงไฟสว่างวาบทั่วห้อง เสียงโลหะและไฟฟ้าดังประสานกันอย่างน่ากลัว อารุณมองเห็นภาพชีวิตทั้งหมดของเขาไหลย้อนกลับในหัว เสียงหัวเราะของแม่ กลิ่นกล้วยทอดในตลาด ภาพท้องฟ้ายามเย็นที่เคยฝันจะบินขึ้นไปถึง เขาร้องในใจ แม่ ผมอยากกลับบ้าน จากนั้นทุกอย่างก็มืดสนิท เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง สิ่งแรกที่เห็นคือเพดานโลหะเย็นเฉียบ เสียงเครื่องจักรยังคงทำงานต่อเนื่อง เขาค่อยๆยกมือขึ้น แต่มือของเขาไม่ใช่มืออีกต่อไป มันคือโลหะสีเงินที่สะท้อนแสง เขาพูดไม่ได้ แต่ได้ยินเสียงระบบในหัวกระซิบเบาๆ การรวมจิตสำเร็จ ยินดีต้อนรับสู่โลกใหม่ อารุณยืนนิ่ง มองร่างตัวเองที่กลายเป็นเครื่องจักร ในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำถาม นี่คือความสำเร็จหรือการสูญเสีย ทว่าในส่วนลึกของหัวใจ เขายังได้ยินเสียงแม่เรียก แผ่วเบาแต่ชัดเจน ลูกของแม่ กลับบ้านเถอะ แสงสีฟ้าในดวงตาของอารุณเริ่มสั่นไหว เขาหันไปมองสายไฟที่เชื่อมต่อระบบหลัก แล้วก้าวเดินช้าๆเข้าไปหามัน เสียงเตือนภัยดังขึ้นทั่วศูนย์ การเชื่อมต่อหลักกำลังถูกทำลาย หยุดเขา หยุดเดี๋ยวนี้ แต่ไม่มีใครทัน อารุณเชื่อมแขนเหล็กของเขาเข้ากับระบบกลาง สายฟ้าแลบแปลบปลาบทั่วทั้งห้อง ภาพของเด็กทุกคนที่หายไปปรากฏขึ้นบนจอ พวกเขายิ้มให้เขา แล้วทุกอย่างก็ระเบิดเป็นแสงสีขาว เมื่อแสงจางลง ไม่มีศูนย์ทดลองอีกต่อไป มีเพียงทุ่งโล่งกว้างและสายลมพัดผ่าน บนท้องฟ้า มีแสงสีฟ้าอ่อนๆลอยอยู่ เหมือนดวงตาของเด็กชายที่ยังคงมองโลกใบนี้อยู่เสมอ ชีวิตที่เริ่มต้นจากความยากจน จบลงด้วยการปลดปล่อยหัวใจของผู้คนที่ถูกลืม อย.